สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับตัวการคำนวณนะครับ สรุปยอดจ่ายเงินปันผลนะครับและเรื่องตัวของฐานภาษีนะครับ ซึ่งนะครับตัว ของ เวลาเราจ่ายเงินปันผลนะสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ที่ จะไปถึงตัวของไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือผู้ถือหุ้น ต้องคำนวณภาษีก่อนที่จะจ่ายเงินปันผล นะครับ แล้วก็ ต้องรวมรายได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับ ว่า เงินได้ตลอดทั้งปีนะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวของสรรพากรนะครับ ก็จะมีการขอเอกสาร นะครับ ตัวจริงเช่นตัวของรายงานการประชุมนะครับบจ5บจ50นะครับ อาจจะขอตั้งแต่เริ่มกิจการนะครับ อันนี้ อาจจะมอง เป็นเคสทั้งตัว ประกอบกิจการอยู่หรือนะครับ ตัวของเลิกกิจการไปแล้วก็ตามนะครับ ตัวงบการเงินนะครับ สรุป รายการเงินปันผลนะครับ ใบหักหน้าที่จ่ายนะครับ เช็คจ่ายจากบริษัทนะครับ หรือตัวของสลิปโอนเงินนะครับ Bank Statement นะครับ สมุด บัญชีเงินเข้าผู้ถือหุ้นนะครับ หรือตัว Bank Statement ของตัวของผู้ถือหุ้น ครับ ตัวของชีตแรกนะครับ เราจะมาดูนะครับ เนื่องจาก ตัวพศเดี๋ยวเรามาปรับแก้นะครับ เรามองที่ทุนจดทะเบียนนะครับ <coughs> ทุนจดทะเบียนจะมีผลต่อเรื่องของภาษีเงินได้ ของนะ ตัวของ นิติบุคคลนะครับ เช่นถ้าเกิดไม่เกิน5ล้านก็ยังอยู่ที่ 15% นะครับ กำไรก่อนภาษี นะครับ เท่าไหร่ เดี๋ยวเราลงเลื่อนไปดูสุดนะครับกำไรก่อนภาษี นะครับ ภาษีเงินได้บุคคลนะครับ นี้เราเอาตัวของงบการเงินมากรอกนะครับกำไรหลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคลคงเหลือนะครับ ก็จะเหลือตัวของคงเหลือนะครับ ตัวก้อนนี้นะครับ ก็จะเป็น เอามาจ่ายเป็นเงินปันผลนะครับ ซึ่ง ถ้าเรามีกำไรทุกปีนะครับ กำไรทุกปีนะครับ เราก็ต้องมีเรื่องของการจ่ายเงินปันผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เรื่องของการหักภาษีณที่จ่าย นะครับ 10% หักภาษีณที่จ่าย 10% อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเมื่อมีการจ่ายเงินปันผลนะครับ จะมีตัวของภาษีหักณที่จ่าย 10% คงเหลือนะครับ เงินปันผล ที่จะจ่าย ซึ่งจะเห็นนะครับว่าเขาให้ดู2กรณีนะครับกรณีทุนจดทะเบียนไม่เกิน5ล้านบาทและกรณีทุนจดทะเบียนที่เกิน5ล้านบาทนะครับ นี้กรณี10ล้าน นะครับ ตัวเรทภาษีมันอาจจะปรับไปที่ 20% อันนี้จะอยู่ที่ 20% นะครับ แต่เนื่องจากว่ามีการจ่ายตัวของหักหน้าที่จ่ายก็มีเรื่องของการออกแทน นะครับออกแทนให้นะครับก็อาจจะ ตรงส่วนนี้เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เวลาเราจะคิดออกแทนให้เราต้องทำยังไงได้บ้าง กรณีต้องมีการหัก เงินสำรองตามกฎหมาย อันนี้ก็คือตัว ของ การตัวเงินปันผลของสรรพากรนะครับที่เราจะเอามาใช้คำนวณก่อนที่เราจะตัดสินใจ ยื่นภาษีนะครับ คราวนี้ตัวของ SME นะครับก็มีเรื่องของภาษี นะครับตัวนี้ยังใช้เรท อันนี้ใช้เรทเก่านะครับ ตอนนี้ทุนไม่เกิน5ล้านก็จะอยู่ที่ 15% เท่านั้นนะครับ นี่เราก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้เรามาตัวของเคสตัวของบุคคลธรรมดานะครับ บุคคลธรรมดากรณีถ้าเกิดรายได้เราไม่ถึงเกณฑ์แล้วถูกหักหน้าที่จ่ายไปเราก็จะทำเรื่องการขอคืนภาษี สำหรับตัวบุคคลธรรมดาที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีนะครับหรือเสียภาษี ไปแล้วแต่ตัวหางจ่ายมากกว่า เราก็เปรียบเทียบกัน ครับ อันนี้เป็นชีตในกลุ่มนะครับบัญชีและภาษีนะครับก็เป็นเคสที่ทาง ผู้จัดทำไฟล์นะครับเขามีการเข้าไปพบสรรพากรและสรรพากรมีการให้แก้ตัวแบบนะครับในการขอคืน เช่นการออก50ทวิผิดนะครับการคำนวณตัวหางจ่ายผิดเป็นต้นนะครับเพราะว่าพวกนี้ต้องมีตัวของเอกสารประกอบนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวเรื่องของการหักหน้าที่จ่ายนะฮะเราก็จะมอง ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งตัวของ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับของผู้ถือหุ้นและก็ตัวของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับในฝั่งตัวฝั่งนิติบุคคลของบริษัทด้วยนะว่าเรทตัวของภาษีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วก่อนที่เราจะ เคลียร์เงินก่อนที่จะจ่ายเงินปันผลต้องมีกระบวนการนะครับก่อนที่จะจ่ายเงินปันผล มีการคำนวณก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะเอาไฟล์นี้ไปปรับใช้นะครับสำหรับตัวของธุรกิจเราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตัวของไฟล์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับเข้าไปโหลด นะครับได้นะครับตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับและพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ